เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว อ๊อฟ ศุภณัฐ เอิ้นขวัญวรัญญา ตัวแทนศิลปินบริษัท GMM Grammy เข้ารับพระราชทานโล่อุปการะคุณ เนื่องในวันคนพิการครั้งที่ 48 ประจำปี 2557 จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร พร้อมแท็กทีมเอิ้นขวัญวรัญญา หนึ่งในพรีเซนเตอร์วันคนพิการ มอบความสุขส่งความรักสร้างรอยยิ้มเรียกเสียงปรบมือจากบรรดาผู้พิการ และแฟนเพลงที่มาร่วมงานได้มากทีเดียว
พวกเราก็เป็นตัวแทนมารับรางวัลของ GMM Grammy ของเราด้วย ภูมิใจมากๆนะคะ เพราะว่า Grammy ของเราก็มีส่วนที่ช่วยส่งข่าวสาร แล้วก็ช่วยโปรโมทงานในวันนี้ด้วยนำความภาคภูมิใจกลับบ้านเราด้วย
ปลื้มปิติยินดีแทนทุกคนด้วยครับ
นอกจากจะมาร่วมงานแล้ววันนี้ก็ยังนำเพลงเพราะๆนะคะมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะมาร่วมงานดีๆแบบนี้กันอีกนะคะ
แน่นอนครับแล้วก็หวังว่าพวกเราทุกคนนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยพิการในทุกรูปแบบนะครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครเป็นตาคุณได้จะเป็นตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
แฟนติดข่าว